ยกที่สาม
สวัสดี FC แฟนบัตรมวยทุกท่านครับพามาดูเจริญเงินบุญลานนามวยไทยครับเจอกับทางเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยครับเพชรพันล้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจริญเงินฝ่ายแดงเจริญเงินเดินครับเดินบุกแล้วครับตามสไตล์ครับไอดอลของเขาครับ โอ้โหดูครับรถถังเมืองเหนือวันนี้จะออกอาวุธได้ดีมากนักสักเท่าไหร่เจอมวยแข้งซ้ายเนียนๆแบบนี้นี่ครับแข้งซ้ายครับ แดงก็เดินต่อยหมัดซ้ายครับน้ำเงินนี่มีแข้งซ้ายครับบอกมาเลยมาเลย เตะซ้ายโอ้โห นี่ครับ แข็งครับแข็ง คือถ้าเดินเข้าไปแล้วโดนแข้งแล้วแข็งอยู่ได้นี่ก็ต้องดูครับว่าจะอยู่ได้ไหมครับ น้ำเงินก็เตะเน้นๆเหมือนกันครับก็เคยมีประวัติมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าเจริญเงินนะครับเคยโดนทีมงานขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะไอ้เจ้าขุนศึกน้อยนะเตะน็อกยก4มาแล้วนะครับ แต่วันนี้ครับไม่ใช่ขุนศึกน้อยครับรูปร่างก็ไม่ได้สูงกว่าแต่แข้งซ้ายก็เริ่มจะหนักเริ่มจะแรงเริ่มจะทะแยงข้างเตะเหมือนกันครับแต่ว่าแก่ซ้อมมาดีมันโอ้โหมือคาราดล่ม โอ้ ดูครับบุกเหลือเกินครับดุเหลือเกินเตะซ้ายครับเดินครับเดินครับอย่ากลัวนะครับเจอมวยแบบนี้อย่ากลัวให้เขาเห็นครับเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ครับเดินเข้าหาตบหมัดท้าสู้ครับตีครับโอ้โหน้ำเงินยังนิ่งอยู่ครับมีแข้งซ้ายต่อยหมัดซ้าย เรทก่อนชกอยู่น้ำเงิน 3-2 เลยนะครับตอนนี้คือยกที่3ครับยกที่3ราคาน้ำเงินต่อ 7-4 ครับน้ำเงินต่อ 7-4 ครับ ยังวางแข้งได้ดีกว่าครับยังไม่ยุบให้เห็นครับ ออกอาวุธเน้นๆนี่อยู่ที่น้ำเงินนะครับแต่ว่าแดงนี่ไม่ยุบครับ ใช้คำว่าโอ้โหเนี่ยโดนหมัดด้วยครับ มามามาโอ้โห เอาละบูเหลือเกินครับ แกเอาเรื่องครับวันนี้ครับต่อยอย่างนี้แหละครับมันถึงจะดังครับ ไม่ดังตับก็ดังเปรี้ยงแหละครับมาดูครับว่าจะโอ้โหหมัดซ้ายเข้าเป้าโดดเข่าลอยโอ้โห โดนครับ วันนี้มาแข็งแรงจริงครับ โอ้โหอยู่น้ำเงิน 2-1 ครับอยู่น้ำเงิน 2-1 ครับ นี่เป็นยกที่3เท่านั้นนะครับมาดูว่าใครจะแข็งกว่าใครครับ บอกเตะมาเลยนะครับ เตะมาเลยแขนดามเหล็ก เจริญเงินครับค่ายบุรณามวยไทยนี่สายบูสายสู้มาเต็มอยู่แล้วครับ ช่วงนี้ก็เป็นค่ายที่ฮิตที่ฮอตที่ดังด้วยครับ โอ้โหเจริญเงินเจริญสุขผีดิบผีปอบเต็มไปหมดครับแจ็คสันวงแจ็คสันหวังมีหมดครับ สำหรับค่ายมวยตู่ครับจากเมืองเหนือครับ เหนือเจอกับรามคำแหงนะครับ ค่ายมวยอาจารย์เดชรัตน์นี่อยู่รามคำแหงครับกับทีมงานพี่หลวงคนเดิมครับทีมงานค่ายมวยเพชรฉลูกันครับ ดูครับไล่แขนมาครับน้ำเงินนี่ดูจะลง ขึ้นบนนะแดงลงเอวนะครับแดงลงเอวครับ 3-1 ครับ 3-1 ครับ อยู่น้ำเงิน 3-1 ครับ ดูไม่ยุบไม่ช็อตครับเตะขวาเนี่ยครับแกวางแข้งสวยครับ แกวางแข้งสวยนี่ทำให้รวยได้นะครับ แต่อย่าลดพระป่าคว่ำนะหมด3ขึ้น4ครับตามต่อยกที่4ครับราคา 4-1 นะครับ 4-1 ครับ
ยกที่สี่
ยก4เป็นอย่างไร มาหมัดขวาเตะขาเบียดตีเข่าซ้าย เดินไปโอ้โหถ้าแรงขนาดนี้นะ โอ้ถ้าผมโดนซูนคิงหน่อยนะผม ผมอาจจะยุบได้เลยนะครับ ห้ามยุบนะครับน้ำเงินนี่ห้ามยุบเลยครับ 4-1 แล้วครับคุณจะมาแหกโค้งตรง 4-1 ไม่ได้นะครับ ดูครับเตะขวาครับเงินเตะซ้ายแดงเตะขวาครับพยายามที่จะออกอาวุธเยอะขึ้นครับ แล้วก็หมัดซ้ายครับ เจอหมัดเหมือนกันครับเหลือ 2-1 เหลือ 2-1 น้ำเงิน 2-1 ครับ มาครับกระท้าหูหมัดขวาครับเหลือ 2-1 ครับ เหลือ 2-1 ครับ ยังไงครับ จะสู้หมัดเหรอครับอย่าสู้หมัดนะน้ำเงินนะโอ้ยเซเซเซ โอ้โหแดงแกแข็งเหลือเกินครับ มาแบบนี้มนุษย์หินครับเตะไม่ยุบครับ คนที่เตะนะครับเจ็บครับแบบนี้ครับ แดงครับค่อยๆจดๆจ้องๆครับต่อยหมัดซ้ายครับต่อยหมัดซ้ายครับวงใน ตีซ้ายครับก็สไตล์อย่างนี้ก็รถถังยอดเหล็กเพชรได้นะครับ แต่ถ้ารับเยอะๆแบบนี้ก็มองไปเป็นทางยอดเหล็กเพชรซะมากกว่าครับแต่ว่ายอดเหล็กเพชรสมัยเด็กๆก็บุกอย่างนี้นะครับ ตอนโตมาแกก็จะพยายามเข้าวงในหน่อยเพราะว่าแกไล่แขนแข็งโอ้โหโดนหมัดเอาแล้ว หมัดเจอแข้งเป็นยังไง นี่คือยก4นะครับ อยู่น้ำเงิน 4-1 ครับอยู่น้ำเงิน 4-1 ครับยังไม่เป็นอะไรครับยังออกแข้งได้อยู่ครับ ถ้าชอบมวยเดินมวยขยันก็ต้องแดงนะครับน้ำเงินก็ดูขยันนะก็ยังออกแข้งอยู่นะครับ แต่ว่าลูกอึดลูกทนครับดูครับ พยายามที่จะเดินเข้าหาสู้ครับถ้าให้เครดิตมวยเดินจะว่ายังไงครับ แต่ถ้าเรื่องแต้มก็ยก3นี่น้ำเงินก็เน้นๆแล้วครับ ยก4นี่แดงก็อาจจะได้หมัดในช่วงต้นยกครับ ดูครับจะเดินต่อยครับแต่ยังไม่โดนนี่ครับแข้งซ้ายครับซ้ายสวยๆครับ พลังหรือจะสู้ความแม่นครับ คนหนึ่งมีอาวุธที่แม่นยำครับอีกคนหนึ่งนี่คือลูกบูครับ พลังใจล้วนๆครับถ้าต่อยโดนสักทีนี่น่าจะเฮได้เหมือนกันครับ ขึ้นยก4นี่มีฉีดยาแดงมา 50,000 นะครับดูครับแกก็ไม่ได้เร่งมากแล้วครับ แกมาผ่อนปลายยกครับแล้วก็เตะไปครับรวบไม่ได้พี่หลวงสั่งสาดขวาสาดซ้ายสาดอย่างเดียวสาดสาดออกก้อนเขาเตะมาครับ ออกก้อนเขาน้องบ่าวนี่ครับมาแล้วครับ โอ้โห เอาแรงมาจากไหนครับ แข็งแรงจริงครับฝ่ายแดงครับดูครับแกพยายามจะสู้นะครับเป็นนักชกที่มีหัวใจสู้เหลือเกินครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเองวันนี้ก็ถือว่าวางแข้งได้ดีเลยครับพยายามต่อยในเกมของตัวเองนะครับพยายามที่จะไม่มั่วไปตามคู่ต่อสู้ครับ ปลายยก4ครับ ปลายยก4นี่อยู่น้ำเงิน 3-1 หมด4ขึ้น5ครับ ดูยกที่5ครับตามมันต่อครับ
ยกที่ห้า
ดูครับแดงก็ยังพยายามเดินอยู่นะครับต่อยหมัดขวาไปเตะซ้ายโอ้โหน้ำเงินก็สาดโต้ตลอดเลยครับไม่ยอมให้ออกแต่ฝ่ายเดียวครับ คือแกก็วางเกมมาดีนะครับสำหรับน้ำเงินครับนี่ครับ แดงก็พยายามเบียดใช้หมัดเนี่ยนะครับลูกถนัดของตัวเองครับแล้วก็สำคัญก็คืออาจจะไม่ยุบนั่นแหละครับ ดูครับดูละเอียดละเอียดครับยกนี้มองใครชนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ FC แฟนหมัดมวยทุกท่านครับคิดว่าใครจะได้รับการชูมือในคู่เอกของรายการครับเจริญเงินบุรณามวยไทยกับเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยครับ พยายามเดินบุกเดินเบียดเหมือนกันครับดูครับ เข้าไปครับ พูดถึงราคาก็อยู่น้ำเงินนะครับอยู่น้ำเงินครับ ราคาอยู่น้ำเงิน 2-1 ครับ มาครับหมัดเตะขวามาครับเตะขวาไปอีกครับ มาจับขาแล้วก็เหวี่ยงหมัดขวา เอาครับ คู่ขี้ครับเตะซ้ายครับ ความเนื้อนี่มันก็ โอ้โห ดูครับ มองใครชนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตเป็นคนนำคลิปมาให้ดูแล้วกันนะอยากให้แฟนหมัดมวยนะครับคอมเมนต์มาบอกกันครับว่ามองใครครับ3ยกหลังเนี่ยครับดูครับแข้งซ้ายครับ ฝ่ายแดงนี่ได้ลูกขยันลูกพยายามเดินครับตอนนี้ก็ถอยมาบ้างแล้วครับ บนล็อกสั่งโบกครับราคาเสมอแดงครับบรรยากาศแดงดีมากบรรยากาศแดงดีแล้วก็ได้ลูกขยันนะครับ น้ำเงินพยายามเดินครับ เดินบ้างครับ คือแกก็จะบอกว่าแกเดินมาหลายยกแล้วนะยก5กลางยกก็ขอถอยบ้างครับ บรรยากาศแดงดีครับบรรยากาศดีกว่าครับ ราคานี่เสมอแดงครับ แดง 3-2 ครับประมาณนี้ครับ อยู่แดง 3-2 ครับพลิกมาแล้วครับ ราคามันไปไวครับดูนี่ครับยก5ครับ
ก็สวัสดีแฟนเพจมวยสดทุกท่านครับเดินทางมาถึงคู่เอกครับศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ
คือให้คะแนนเป็นยกก็ เบียดนะครับ
จะเดินเงินบุญลานนามวยไทยครับ
คนหนึงก็จะได้ลูกหมัดเป็นบางจังหวะคนหนึงก็ถอยตั้งรับออกแข้งเสมอนะครับ
เพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยครับ คู่เอกวันนี้โอ้โห
ก็มีสิทธิ์เสมอสูงเหมือนกันนะครับบรรยากาศในเวทีครับ
มันเลยครับ โอ้ไม่เข้าแล้วตอนนี้ก็มั่นใจทั้งคู่ครับ
ต่างคนต่างไม่เข้าครับราคาเสมอเงินครับเสมอเงินครับ
ทั้งเจริญเงินแล้วก็ทางด้านของเพชรพันล้านครับ ของเพชรพันล้านครับ
ราคาอยู่น้ำเงินครับ อยู่น้ำเงิน 3-2 ครับ นี่ครับเตะซ้ายครับพยายามจะบุกเข้าไปครับ มองใครชนะครับคอมเมนต์เข้าบอกกันได้เลยครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ ขออนุญาตเป็นสื่อกลางแล้วกันครับให้
นี่ก็อยู่ในช่วงปลายยกที่5ครับยกสุดท้ายเดี๋ยวรอสักครู่นึงครับ
FC แฟนหมัดมวยได้แสดงความคิดเห็นนะครับ
ไปทางด้านของเจริญเงินหรือว่าทางด้านของเพชรพันล้านครับ
มาครับ แกพยายามเดินเหมือนกัน คืออ่ะทิ้งท้ายครับ 3-2 นะครับอยู่น้ำเงิน 3-2 อยู่
ราคานี่น่าจะอยู่เสมอนะ ราคาวิทยาอยู่เส็มอน้ำเงินครับ
ส่วนตัวก ผมมองเหลื่อมไปทางน้ำเงินนะครับอันนี้ต้องขอโทษ FC ด้วยเอาใช้คำว่า
ก็ออกได้สักหมดครับตอนนี้ครับ ไป
ใครเชียร์น้ำเงินก็มองน้ำเงินใครเชียร์แดง
ทางด้านของเจริญเงินหรือว่าเพชรพันล้านครับคิดว่าจะออกเสมอครับ
ก็มองแดงผมว่ามันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ
กรรมการเดินรวบรวมคะแนนครับ
แต่ว่าถ้าผมเนี่ยผมบอกเลยผมก็ไม่ได้เชียร์ใคร
การเดินรวบรวมคะแนนไปที่2 กับ
อาจจะไม่ได้ลุ้นใครจริงๆก็ชอบเจริญเงินมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าตามสายตาผมมองน้ำเงินนะครับแดงชนะครับแดงชนะครับ
เก็บคะแนนใบที่ 3 แล้วก็หันไปทางด้าน
FC แฟนหมัดมวยมองใครชนะก็คอมเมนต์เข้าบอกกันได้ครับ ก
พลิกเอาชนะทางด้านของเจ้าเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยครับโอ้โหคู่เอกศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ
็ นั่นแหละครับ สะใจครับตายอัดฉีดด้วย 50,000 บาทครับยินดีกับคนชนะครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับ FC แฟนมวยมองใครชนะคอมเมนต์เขาบอกด้วยผมก็อาจจะออกความคิดเห็นไปแล้วเพราะว่า
ว่า มันครับคู่นี้ครับโอ้โห เดี๋ยวเราตามไปดู
ถามคนอื่นนะว่าคนอื่นคิดยังไงคนอื่นมองใครชนะถ้าตัวเองไม่บอกบ้างก็อาจจะดูเอาเปรียบไปหน่อยนะครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับ